ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อนุสาวรีย์แล้วนะครับ ครับวันนี้เราก็ มา ถึงกระทรวงศึกษาแล้วนะครับ อยู่อาคาร รัชมังคลาภิเษกเรียบร้อย แต่ตอนนี้ หาห้องประชุมไม่เจอนะครับ ก็กรอกข้อมูลเรียบร้อยครับ 3:30เพิ่งจะได้กลับนะครับ